เอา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 
โอ้ตะกี้สามหลังอยู่นี่นี่บ่
นี่สามหลังเฮือนแปดสามหลังเฮือนพ่อใหญ่พัน
โอ้ ครับ
ตัวเฮือนพ่อใหญ่จริงหาหลังหุ่นตะกี้ต่อกันเลย้เฮือนแปดต่อกันเลย
โอ ครับครับ โอ้นะครับเพื่อนผู้ใหญ่โอ้นี่ครับเพื่อนเพื่อนผู้ใหญ่บ้านครับนี่ เพื่อนสิให้เบิ่งว่าเป็นโครงสร้างเก่าเนาะ นะครับตั้งแต่เพิ่นมาอยู่นะครับนี่ นี่ ผู้ใหญ่บ้านพงศธรธรรมสาลีตำบลชุมเห็ด บุรีรัมย์นะครับ โอ้สมัยตะกี้บ่
เออ
สมัยแต่ ปูมาอยู่เนี่ยบ่
แมน
สามสิบหลัง
เออ
โอ้นี่ครับวิถีชีวิตพี่น้องบ้านหนองตราดหนองตราดตำบลชุมเห็ดเนาะ
ตำบลสุเมธ
ไม่ขึ้นนี่แห้งสิหลายกว่า
โอ
เออคัน้เพิ่นวันนี้เมื่อบันบอนขึ้น <laughs> มันแรง
คือคือจากคนศรีสะเกษบ่ใหญ่มันเป็นครัวที่แรกอะ
แม่นเบิดละบ้านดังเดิมนี่พวกบ้านบ้อนบ้านโพนี่ล่ะ
โอ้มาจากบ้านบ้านบ้านโพชัยตำบล
เออนี่ละบ้าน
โพชัยอุทุมพรพิสัยล่ะครับนี่แต่ว่าเพิ่นย้ายบ้านไม่หนีนี่
มาแตกพวกมาจับหน้า
โอ้
มาจับที
ว่าเพิ่นให้จับจ้องมาอยู่นี่ครับพี่ใหญ่
โอ้จับเอาแล้ว
โอ้ครับจับ
มึงพ่อใหญ่เต้าเพิ่นได้ผู้ละสี่ร้อยห้าร้อย
โอ้ครับผม นี่ครับวิถีชีวิตพี่น้องบ้านเฮายามกำลังตากเขา
นี่นี่ก็บ้านโน้นบ้านโน้นกว้างบ้านนั้นอ้วนๆน่ะมาแต่ตั้งแต่ดอกเขา
โอ้โอ้เพิ่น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 เว้าเรื่องบ้านเก่าบ้านหลังให้ฟัง
เออบ้านเก่าเพิ่นถามกันจังซี่แหละนี่เพิ่นเพิ่นถามกันเพิ่น
เออเพิ่นฮู้จักกันเนาะคนแก้วนั่นเพิ่นมาซอยงานนะครับ
เออมาสวยงาน
โอ้ นี่ครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกให้ฟังเนาะครับนี่เพิ่นมาแต่ร่วมงานปู่ผมนะครับมื้อนี้เพิ่นมาจากครัวจากอุทุมพรพิสัย กะจ้างมาตั้งบ้านอยู่รกรากอยู่สามสิบหลังพุ่นนะมันแล้งก็เลยมาอยู่นี่
คนสุดท้ายแล้วนี่คนสุดท้ายแล้วที่ว่ามาจากศรีสะเกษที่ใต้ที่อยู่นี่นี่คนสุดท้ายแล้ว
โอ้ ครับคือว่าคนที่มาครัวที่แรกเลย
แม่นคนสุดท้ายแล้ว
ประมาณปีไหนครับผู้ใหญ่จำได้บ่
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นตั้งบ้านนี่สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบตั้งบ้านนี่เพิ่นมาอยู่โอ้ครับผม
แม่น เพิ่นว่าประวัติเพิ่นมาเด้
ครับ
นี่มีแต่นี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่บ้านบ่อนนี่พ่อใหญ่นี่
โอ้ ครับนี่โอ้มาจากอุทุมพรพิสัยมาตั้งโลกลากอยู่
แม่นบ้านบ้านใหญ่นี่แหละ
บ้านตราดตำบลชุมเห็ดนะครับนี่จากสามสิบหลังครับตอนนี้สามร้อยกว่าหลัง
สามร้อยหกสิบ
แยกเป็นสองหมู่
สองหมู่
โอ้เฉพาะนามสกุลโพชัยเนาะ
โพไส้เบิด
โอ
โพ้ไส้สายเพชร
ครับ
ไส้ลิ้น
อืม ผู้โพชัยสายเพชร
นี่นามสกุล ไส้ลิ้น
ชัยลินโอ้ครับนี่
นามสกุลตามเพื่อน
นี่ครับ เดี๋ยวนี้สามร้อยกว่าหลังจาก สามสิบหลังใหญ่เทขั้วมาหรือว่าใหญ่ขั้วมาจากบ้านว่อนนะครับบ้านโพชัย โอ้นี่ครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นขายไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ครับผมขายลูกชิ้นร้านค้าชุมชนเพิ่น โอ้
มะขามดองจ้า
เห็นวิถีชีวิตก็เพิ่นครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมครับมื้อนี้ผมได้มีโอกาสย่างมาจากงานงานศพเนาะเผาแล้วคุยกับผู้ใหญ่มาในทาง
นี่คุณบาทโพน้อย
โอ้บ้านว่าน้อยบ่
นี่บาทโพน้อย
บ้านโพน้อยโอ้กระแตกันมาจากคุณ
เออ มาแต่พุ่นเบิดมาสองบ้านนั่นแหละ
โอ้ครับผมนี่มาสองบ้านบ้านบ้อนกับบ้านโพ
บ้านบ้านกับบ้านโพ
นี่ครับจากบ้านบ้อนอุทุมพรพิสัยอ่ะบ้านโพนะครับ
เออนี่ตุ้มนี่ตุ้มนี่ไปนี่บ้านโพ
ย้ายมาอยู่นี่เบิดคือคือ
ขึ้นไปเทิงขึ้นไปที่ไงบ้านบ้าน
ก็คือว่าเป็นคนสุดท้ายที่ย้ายมาคั่วแต่ที่เสียชีวิตลงนี่ครับ
ที่ ที่ที่ที่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตคนสุดท้ายแหละ
ครับสาลีนาจำปาอายุเก้าสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดวันเป็นว่า อืมนี่นะครับในมางานศพก็มีเรื่องเล่าเนาะครับท่านผู้ใหญ่บ้านชื่อหยังก่อนครับ
โอ้โห ผู้ใหญ่เตา
ผู้ใหญ่เตาเนาะผู้ใหญ่เตานะครับท่านผู้ใหญ่เตาเนาะบอกให้ฟังเอาชื่อเล่นนี่แหละครับ ผู้ใหญ่เตาเพิ่นเพิ่นมุ
เว้า เว้าแข็งแข็งนี่ละ
โอ้ยบ่แข็งดอก
เว้าแข็งศรีสะเกษนี่ละ
นี่เขาก็ยกให้เป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนาะ
อืมแต่อายุสามสิบสอง
ไฟ อายุสามสิบสองตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่อู้ หกสิบเป็นบ่เกษียณ
แมน
ยาวเลยครับยาวเลย ผู้ใหญ่เตานะครับบ้าน เอ่อไทรงาม
พี่น้องหลาย
<laughs> พี่น้องหลาย
พี่น้องวัดวัดวัดผู้ดี้
โอ ครับก็มาจากคุณเนาะ
แมน
ครับผมมาจากอุทุมพรพิสัยบ้านเฮาพุ่นละครับก็เลยได้มา เป็นผู้นำชุมชนอยู่นี่เนาะ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาแต่บุญ
ครับผมเออผู้ใหญ่เตานี่ครับหัวโบราณเพิ่นยังมีอยู่เลยนี่ นี่หัวโบราณเพิ่น สามร้อยกว่าหลังคานะครับแต่ว่าเป็นสองหมู่นะครับตอนนี้บ้านบ้านไทรงามเท่าใดบ้านที่ผู้ใหญ่ดูแลอยู่นี่
บ้าน บ้านงามลอยห้าสิบหกหลังคา
ร้อยห้าสิบโอ้ก็ใหญ่ครับเนาะ
ตอนนี้มันลอยนี่ลอยลอยหกสิบเจ็ดสิบกว่าบาทใหญ่เพิ่น้
โอ ครับ
บาทตามเติม
ถือว่าบ้านใหม่ก็ได้บ้านใหม่ที่มาตั้งในบุรีรัมย์บ้านมาจากศรีสะเกษ
บ้านหลังนี้ก็มาแต่บ้านโนนเปื่อย
นู้เพิ่นฮู้เบิดเลยครับนี่แต่เพิ่นปกครองอยู่นี่เนาะ
นี่บ้านบะโค กับบ้านยะโคที่นี่
อยู่ฝ่ายปกครอง
เออบ้านโควินเออเนี่ยบ้านโนนเปื่อยบ้านโนนข้อ
หลังใหญ่ๆนี่บ่ โนนป่วยโนนคอตำบลอีลำบ่โอ้ครับครับ
อีลำนี่
โอ้เป็นหมู่บ้านที่ มันเป็นหยังเพิ่นจังใหญ่มาฮู้บ่
นี่นี่ถามเพิ่นว่าก่อนสิบ่มีน้ำกินหรือหยังโอ้มาหาน้ำใหม่ตีเขาจะเพิ่นจังไงเนี่ย
บ่
ไม่สิดอก
เออเพิ่นอบ
เพิ่นว่ามาคั่วใส่
มาคั่ว
โอ้มาหาแหล่งทำมาหากินใหม่เนาะ
เออ
โอ้ครับครับ
มารถไฟฟื้นวะนะ
โอ้มารถไฟหัวจักรสมัยตะกี้
ไว้จ้ะ
อืมไอ้น้ำเนาะไอ้น้ำแต่มันไอ้น้ำอืม
มา
นี่บ่เขตบ้านครับนี่สี่แยกนี่เนาะ
นี่ที่แยกกันนี่น้องไส้
นี่นี่คือไทรงามทั้งหน้า
น้องไส้งามดีแล้วนี่
ทั้งนี้ทั้งนี้บ้านหนองตาดตะกี้ก็เป็นบ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกัน
วัดก็ใส่แต่ว่าวัดซุมื้อก็ยังใส่วัดเดียวกันเนาะ
มีสองวัดวัดน้องไส้เพิ่นกันมีสองวัดเพิ่นไปแปลงวัดใหม่
โอ้ครับครับ ครับ นี่ตาเขาเนาะนี่คือ นี่หนองตราดน้อย
นี่ เขตนี่บ้านวันใหญ่
อืม
ไปเบิด
ครับ
แล้วก็ทุ่มบ้านตุหม้อ
ครับโอ้
สามมาสามทุ่ม
การได้เขตตำบลโพชัยเนาะ
แม่น
ครับ นี่
ตำบลโพไซเบิดละอยู่
โอ้ลูกหลานทางอุทุมพรเพิ่นสิได้ฮู้ว่าเออพี่น้องเฮาอยู่นี่ก็มีเนาะเฉพาะแม่นเพิ่นมีการมีงานเพิ่นยังบอกกันมาจังซี่
เออ
แต่ว่า พ่อใหญ่หรือว่าปู่นะครับสาลีน่าจะป้านี่เป็นรุ่นสุดท้ายที่ย้ายครัวมาที่เสียชีวิตลงมื้อนี้แหละที่ผมได้มางานศพแล้วก็เดินเดินกำลังเดินกลับอยู่นี่
เป็นเป็นรุ่นแรกละมาแต่ว่าเสียชีวิตคนสุดท้าย
โอ้เป็นเป็นยุคแรกๆเลย
ยุคแรกเลยแต่ว่าเสียชีวิตคนสุดท้าย
โอ้ครับ
เออ
อืม
เป็นคนมาถางมาขุดสาไว้ยังไว้เบิด
โอ้ ครับครับครับโอ้มี
ให้ลูกหลานซุมื้อนี่
มีตุกๆมารับเลยครับนี่สุดยอดเลยไปกรุงเทพเลยไปคุณยายไป
ไปไปไปเลยไปเลยเก็บไปเลยยังไว้ก็ได้
ครับ ก้าวคุณยายยางไปก็ได้คนละขอบคุณคุณยายหลายครับผมครับคุณครับคุณครับ
ครับครับครับ ไปรถไปรถเก็บไปก่อน
ครับ โอ้นะครับมีการได้นั่งรถไปนำได้เมื่อนี้
ไปไปไปเดี๋ยว
ผู้ใหญ่เตาเพิ่นก็เว้าสำเนียงคนดาแข็งๆกินๆไปๆเพิ่นว่า นะครับนี่นี่ก็คืออาผมครับไม่ได้พอกันประมาณยี่สิบปี
มาให้เรารถ เราจะออกให้เองหรอก
วัยรุ่นนะครับนี่
เอาเอาก็ซื้อรถ
ตอนนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ เอ่อในงานนี่ครับขนาดเลยไม่ได้พอกันด้นแล้วครับนี่ ผู้บ่าวเมืองอุบลนะครับสนใจติดต่อได้เด้อนิคมออนทัวร์ <laughs> ผ่านนิคมออนทัวร์ได้เด้อครับอาผมเองครับ <laughs> หนุ่มใหญ่นะครับ โอ้คุณตาขับรถ อย่างสิ่งเลยครับพัดในกรุงเทพแล้วก็เบิ่งตากเขาไว้ในทางนะครับ
ก็ไกลเติบอยู่เดะเนาะ
เออไกลเติบอยู่
ถึงอยู่
เป็นกิโลกันเลยเนาะเกือบเกือบอยู่หรอก แต่พอถึงโลดอก ก็ได้ซองฟิลนะครับได้เห็นวิถีชีวิตพื้นบ้านแล้วก็ได้นั่งตุกๆขึ้นในกรุงเทพ เห็นเห็นคนตากเขานํนะครับ คุณตาขับอยู่ไสในในเมืองบ่ครับนี่
ในเมืองสถานีรถไฟพี่กระนองนะพ่อใหญ่พ่น
โอ้
อ่าเนี่ย
พี่กับน้อง
เนี่ย
เออครับผม ในเมือง
โอ้มีเหมารับส่ง
เมารับส่งเลยครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับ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 เป็นยัง
โอ้ บุรีรัมย์เนาะครับผมสุดยอดนะเพื่องลง เห็นแต่แถวสำเพ็งแล้วครับผมไปนะครับนี่ก็ได้ มาเห็นคุณที่คุณตาตาเพิ่นโอ้ คือสิมาจากกรุงเทพเนาะมาครับตุกๆอยู่ในบุรีรัมย์เพิ่นไหมครับ อ่ะกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิกลับครับ มาตั้งแต่สิบโมงครับเครื่องก็สิกลับประมาณ บ่ายสามนะครับตอนนี้เอาละครับเราก็นั่งตุกๆมากินข้าวบ้านเจ้าภาพนะครับนี่ก็เป็นการช่วยงานนะมาช่วยงานศพ คุณปู่นะครับกับ พ่อใหญ่ดมแล้วก็เฟื่องฟ้านะครับมากับญาติทางอุบลนะครับ เป็นบรรยากาศช่วยงานแล้วก็ได้เห็นถึงวิถีชาวบ้านนะครับแล้วก็ อะไรนะ เนี่ยก็เบิ่นเป็นให้ความให้ฟังหันไหมแล้วก็ หมู่บ้านประวัติหมู่บ้านคร่าวๆโดยผู้ใหญ่เต่านะครับแห่งหมู่บ้านไทรงาม ตำบล ชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับผมอันนี้ก็กินข้าวเสร็จก็จะกลับนะครับบ่ายสามกว่าๆแล้วครับตอนนี้ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ที่บุรีรัมย์ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นาเรือมืด
ร้อน <chuckles>